นักลงทุนแห่ถอนเหรียญจาก ไบแนนซ์ กว่า 1.9 พันล้านดอลลาร์ นานเซ่นบริษัทข้อมูลบล็อกเชนระบุเมื่อวันที่ 13 ธันวาคมว่า ไบแนนซ์ ซึ่งเป็นบริษัทซื้อขายคริปโทเคอเรนซีรายใหญ่ที่สุดของโลก เผชิญกับการแห่ถอนเหรียญคริปโตมูลค่า 1.9 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา นับเป็นการถอนรายวันครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่วันที่ 13 มิถุนายน 2565 หลังจากที่เมื่อวานนี้ ไบแนนซ์ ประกาศระงับการถอนเหรียญ Stablecoin USDC ด้านโฆษกของนานเซ่นกล่าวว่า บริษัทมีทุนสำรองมากเกินพอเสมอเพื่อรองรับการถอนเงิน และโครงสร้างของ ไบแนนซ์ นั้นปลอดหนี้สิน ขณะที่นายจ้าวฉางเผิง CEO ของ ไบแนนซ์ โพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ว่า การถอนคริปโตครั้งนี้ถือเป็นเรื่องปกติของธุรกิจ อย่างไรก็ดี ไบแนนซ์ ได้ออกมาประกาศผ่านทางทวิตเตอร์เมื่อเวลา 23:54 น. ของเมื่อวานนี้ตามเวลาประเทศไทยว่า ผู้ใช้งานสามารถกลับมาถอนเหรียญ USDC ได้ตามปกติดังเดิมแล้ว